อ่ะหลังจากคลิปที่ผ่านมาได้พาพี่น้องก็ไปเบิ่งน้ำท่วมสวนท่วมต้นไม้กันครับผม มาคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำท่วมหน้าบ้านนี้น้ำเออท่วมก็หน้าครับพี่น้องผม ฝนตกหนักมาแต่เมื่อคืนนี่มื้อนี้ก็ตกจนว่าค่ำครับพี่น้อง บ้านนี้ออกมาหน้ามาเบิ่งน้ำท่วมหน้ากันครับพี่น้อง อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องสุขุสุขคนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่อง พ่อทองช่องอีสานล้วนๆครับผม เปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้ก็มาที่ทุ่งนาครับพี่น้องผมตอนค่ำๆครับพี่น้องช่วงตะเว้นก็จะตกดินแล้วล่ะ มื้อนี้ออกมาเบิ่งน้ำครับพี่น้องมาเบิ่งน้ำอยู่หน้า เบิ่งน้ำล้นน้ำท่วมครับพี่น้องป๊อดโถไปเบิ่ง ช่วงกลางเว้นร้อยครับพี่น้องผมบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งฝนตกหนักถ่ายมาได้ เลยมาถ่ายตอนค่ำๆพี่น้องเบิ่งไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำ นี่เฮ็ดน้ำล้นไว้ครับพี่น้องผมเฮ็ดน้ำล้น ออกไปแต่ว่าสันว่าท่านครับพี่น้องพุ่นน้ำเพิ่นมาจากข้างบน มาจากไอ้ที่โรงเรียนเก่าครับพี่น้อง พุ่นนะ เที่ยวมาเบิ่งเบิดมือครับพี่น้องว่าเป็นหยังดอกมันมีทอใหญ่อยู่นี่ญาติคนมาลักเปิดน้ำลงมาใส่ ซึ่งกระบายเพิ่นอยู่แต่ระบายบ่แห้งไหมครับพี่น้องระบายไว้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ล่ะ นี่ครับผม นี่ก็ระบายไว้อยู่ ยานเพิ่นมาลักเปิดแห้งๆครับผมก็ถือว่าแห้งได้ครับผมเนี่ยตรงเนี้ยคุณน่ะ น้ำเอออยู่บนครับพี่น้องผมป๊อดโธ่ อันนี้เป็นที่โรงเรียนเก่าครับพี่น้อง พอน้ำจะมารวมอยู่ในบ้านนี้เพิ่นก็มีบ้านที่ในพูนครับพี่น้องบ้านพันโลงเก่าเพิ่น น้ำมันเออไปใส่บ้านเพิ่นก็มาลักเปิดอยู่เรื่อยครับผมจุดนี้เพิ่นก็จะมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับพี่น้องเอางัวควายมาผูกมาลามไว้นี่ นี่ผมเปิดไว้อยู่นี่ ไปพี่น้องไปเบิ่ง อยู่ในหน้ากันครับผมบ้านนี้ เฮ็ดทางน้ำล้นไว้หลายจุดครับพี่น้องผม ย่านเพิ่นไหลบ่ทันต้องค่อยมาเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องไปไปไปเบิ่งน้ำกันกับตะเวนกับคำค่อยลงมาแล้วตะเวนจะตกดินละ แสงก็เหลือหน่อยแล้วครับผม นี่จุดแรกนะครับที่รับน้ำหนักลงไป นะครับผมอันนี้ก็น้ำหนักลงมาจากหันก็จะเป็นส่วนเดียวครับพี่น้อง ลงไปอีก เนี่ย มางานนี่ก็จะ อีกส่วนหนึ่งที่เฮ็ดไว้ครับผมก็เฮ็ดทางน้ำล้นไว้คือกันนี่ละ แต่ว่าสันว่าท่านครับพี่น้องเคยใส่ท่อแล้วบ่อยู่ นะครับเคยใส่ท่อแล้วบ่อยู่ก็เลยใส่แบบ มาดัดแปลงเฮ็ดแบบทางน้ำล้นครับบัดนี้เอาผยางเก่าๆที่มาจากบ่อปลาเก่ามาเฮ็ด นะครับผมผยางที่บ่ใส่แล้วนะครับมาเฮ็ด เฮ็ดไว้เพราะหยังครับพี่น้องเพราะว่า ถ้าเอาผยางร่องแบบนี้ดินเขาก็จะบ่เสียนะครับผมดินเขาก็จะบ่พัง นะครับ นี่แหละ ไปไปพี่น้องเมืองบรรยากาศป๊าดโธ่ ฝนตกเบิดมือครับพี่น้องเพิ่งจะเห็นแสงตะเวนมื้อนี้ ว่าจะเห็นแสงตะเวนก็จนบ่ค่ำนะครับพี่น้องจนตะเวนจะตกดินแล้ว ไปไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำล้นกันเป็นยังไงเนี่ย ว่าน้ำมันจะ ไหลลงมาทับเรื่อยๆครับพี่น้องผม เพราะอย่างดอกกลางคืนย่านเพิ่นมาลักเปิดแห้งๆก็เลยมาเบิ่งอยู่นี่เรื่อยๆ เนี่ย อันนี้ก็จากข้างบนไหลลงมาทับจุดนี้ครับพี่น้องก็จะแห้งอีกระดับหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็เฮ็ดแล้วลงไปนี่ซึ่งก็มีท่ออยู่ข้างล่างนี่เพิ่นระบายบ่ทันครับพี่น้องท่อก็ท่อใหญ่ได้ท่อสามสิบคน นะครับผม พูดนะสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ที่ระบายท่อไว้ ช่วงกลางเว้นเอาบ่ทันเลยครับพี่น้องโอ้ยมาอยู่บ้านเปียกเบิดมือมื้อนี้บ่ทันได้อาบน้ำอาบน้ำฝนเลยครับพี่น้องเบิดมือเลย นี่ล้นแถวนี่ เออล้นออกเอาบ่ทันครับผมนี่ต้องขุดดินมาใส่ไว้นี่ พออยู่ได้นี่บางทีธรรมดาน้ำแถวนี้บ่มีเลยครับพี่น้อง น้ำมาอย่างแห้งเลยฝนตกเมื่อคืนนี่ มาวืบเดียวครับพี่น้องโอ้ยมาอย่างแห้งเลยทุกเทื่อน้ำบ่เคยมาแห้งปานนี้ มารอบนี้มาหนักเลย โอ้ตะเวนก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย แสงก็เหลือหน่อยแล้วนี่ ระบายท่อใหญ่ไว้นี่ไหลเบิ่มๆอยู่พี่ ท่อเดียวกับย่านบ่ทันครับพี่น้องต้องระบายข้างบนน้ำถ้าตัวนี้บ่ทันไงเพิ่นล่นไปข้างบนไงเพิ่นไหลออกที่เบิ่งกี้ล่ะที่พี่น้องเบิ่งเมื่อกี้ ที่แรกผมก็กระสอบบังไว้นะครับแต่น้ำหน่อยๆผมยกระดับความสูงไว้มันก็เลยถอยออกไปให้เพิ่นไหลเต็มที่นะครับผม เนี่ยแต่ว่าสันมันจะล่นออกข้างพี่ครับพี่น้องล่นออกไป ไม่ยังหรือย่านคู่เพิ่นขาดครับพี่น้องย่านคู่ข้างหน้าขาดนะครับ นี่จุดนี้คือรับน้ำหนัก ชั้นที่สามครับพี่น้องชั้นที่สาม ไปเบิ่งจุดสุดท้ายครับพี่น้องบ้านนี้ไปเบิ่งจุดสุดท้าย ซึ่งน้ำทั้งหมดทั้งมวลจะลงมานี่เบิดครับพี่น้องนี่ทั้งพี่ พูดมาจากกระพุนครับผม หน้าทั้งมวลหกไร่เกือบสิบไร่ครับพี่น้องลงมาจากนี่เบิดลงมาใส่นี่เบิดครับผม ไปทางปุ่นจะเป็นหน้าป่าหน้าลุงเพิ่นซึ่งก็เป็นหน้าผืนเดียวกันแต่ว่าแยกกันเห็ดไหมครับผม ผมเห็ดอยู่หกไร่ลุงป้าเพิ่นก็เห็ดเจ็ดไร่หน้าสิบสามไร่ ซึ่งจะลงมาด้านนี้ก็จะประมาณเกือบสิบไร่ครับพี่น้องนี่ลงมาร่วมอยู่จุดนี้น้ำทั้งหมดทั้งมวลนะครับน้ำมันเลยแห้ง นะครับผมไปไปเบิ่งจุดสุดท้าย ตัวนี้แบกน้ำหนักหนักกว่าหมู่เลย น้ำทั้งหมดทั้งมวลจะมาร่วมอยู่จุดนี้จุดเดียว อาจจะย่างไว้ในจักหน่อยนะครับพี่น้องอาจจะไล่ตาก็ขอโทษได้หลาย <laughs> ผู้เบิ่งอาจจะเวียนหัวนะครับพี่น้องของมันเร็วเกินไปนะครับผมตรงนี้ เขาก็กำลังงามครับพี่น้องเก้าเขาก็ใกล้จะตั้งท้องแล้วล่ะ ส่วนของผมเป็นข้าวเจ้าครับพี่น้องเป็นข้าวเจ้าของเพิ่นจะเป็นข้าวเหนียวมั้งเนี่ย เป็นข้าวเจ้ามะลิครับพี่น้องผมนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ ซึ่งเพิ่นก็เริ่มจะต้นกลมนะครับพี่น้องอีกน้อยก็คงจะตั้งท้องเนี่ย แต่กอดีอยู่จุดนี้ก็ได้เพิ่นเริ่มกลมนี่ครับต้นกลมๆสิก็จะก็จะเริ่มตั้งท้องนะครับผม แต่ฝนหยุดก็จะเอาปุ๋ยมาหว่านอีกที่หนึ่งครับพี่น้องผม ช่องนี้ก็เป็นช่องพ่อทองช่องอีสานล้วนๆนะครับเด้อบ้านพ่อทองช่องอีสานล้วนๆ ซึ่งพี่น้องได้ยินเสียงก็คงสิจำพ่อกระจำกันได้นะครับผม <laughs> วันนี้ ที่เอา ช่องนี้มาพบปะพี่น้องเนื่องจากว่าช่องนั้น โทรศัพท์ตกน้ำครับพี่น้องก็เลยใช้เครื่องนี้นะครับผม ใช้เครื่องนี้แทนนี่ครับพี่น้อง นี่คือ ที่แบกน้ำหนักหลายก็มูครับผมนี่ สุดท้ายเลยนะครับผม ทั้งเบิดทั้งมวลจะมาลงนี่เบิดครับพี่น้องเนี่ย ตรงนี้น้ำเออเบิดนะครับผมถ้าน้ำข้างล่างบ่เออขึ้นมายันกันนี่ก็ บ่แน่ครับพี่น้องอาจจะพังจะขาดนะครับผมแต่ว่าบ่ขาดนะครับถ้าเฮ็ดแบบนี้บ่ขาดนะครับผม มาหลายก็ไหลแห้งนะครับพี่น้อง แต่ก่อนเจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดคือลุงเฮ็ดนะครับผมขาดตลอดเพิ่นบ่มีน้ำใส่เลยครับผม น้ำงานนี่จะบ่มีน้ำเลยเพิ่นว่ามันขาดมันหัวตลอดนะครับน้ำจะบ่มีใส่เลยแต่ว่าผมมาเฮ็ด นี่ครับเป็นแต่น้ำเต็มกันหน้าครับพี่น้องผมก็เฮ็ดแบบนี้แหละแต่ก่อนผม เอาทอเก่าเพิ่นไว้มาย่ำได้ก็หัวออกมาย่ำได้ก็หัวออกผมได้มาแก้ไขนี่ เฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผมผู้ใดที่น้ำแห้งๆ เฮ็ดทางระบายแบบนี้ครับพี่น้องเขามีผ้ายางเก่าๆนะครับผ้ายางเก่าๆเขาก็มา เฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้องดินเขาก็บ่เสียน้ำดินบ่พังครับพี่น้องผม มันจะไหลจังไดนะไอ้ดินก็บ่พังนะครับผม อันนี้เอาผ้ายางไอ้ ผ้านี่ ลุงเพิ่นมาตรงปลาไว้ ผ้ามันน้อยเกินไปผมเราเลือออกนะครับ น้ำอีกอย่างหนึ่งน้ำไหลบ่ทันครับพี่น้องเฮาเวลาเฮา เอ่อตรงปลาไว้น้ำมันค่าผ่าเขียวๆเนี่ยมันก็ไหลบ่ทันครับพี่น้องมันจะซ่าลงไปอีกทำให้แบกน้ำหนักหลาย นะครับผมไปพี่น้องย่างต่อไปทั้งบน ไปเบิ่งทางด้านบนครับผมบาดนี้ ตอนกลางเว้นลวดเบิดครับผมตอนนี้ยุบนี่ยังบุนี่รถนี่ยังบุนี่ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันมืดแล้วตะเว้นก็ได้ ตะเว้นตกดินไปแล้วเบิ่งแน่พี่น้อง ตะวันตกดินไปแล้วครับผม รับฟ้าไปแล้วตะเว้นก็ได้พุ่นเห็นแต่แสงหน่อยๆครับพี่น้องทั้งพุ่น อะ ไปพี่น้องย่างไปเบิ่งน้ำกันบัดไปเบิ่งข้างบนพุ่น เบิ่งแล้วก็บ่เป็นหยังหรอกครับพี่น้องก็คือสิปลอดภัยอยู่แต่ฝนบ่ตกหนักมาอีกมื้อแลง นี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมปล่อยท่อใหญ่ก็เฮ็ดสองทางนี่ทางนี้มันเป็นเขตแดนเพิ่นครับพี่น้องย่าน เพิ่นหล่นไปทางนี้ขาดใส่เพิ่นนี่โอ้พี่น้องเอ้ยยากเลยเด้ ผมเริ่มจะจ้อจะล่นเลยครับพี่น้องผมได้ปล่อยท่อตัวนั้นอย่างหนักเลยให้เพิ่นระบายออก เดี๋ยวมาเบิ่งมื้ออื่นถ้าเพิ่นลดลงก็จะ เอากระสอบดินปิดไว้นะครับผม ปิดไว้เพิ่นไหลค่อยๆก็พอ พอให้มีน้ำเลี้ยงเขาไว้นะครับผมแต่ฝนบ่มาอีก นี่ท่านนี้บ่เป็นหยังครับพี่น้องน้ำมันดันกันแล้วนี่ สองงานนี่ถือว่าดันกันครับผม เพิ่นก็ล้นอยู่แต่เพิ่นก็บ่แห้งครับผมบ่ได้ตกใจตัวนี้บ่ขาดนะครับผมนี่ เป็นแบบนี้บ่ขาดนะครับเพราะว่าเพิ่นยันกันแล้วนี่น้ำเพิ่นดันกันแล้ว เพิ่นก็จะไหลก็บ่แห้งนะครับพี่น้องนี่เฮ็ดล้นไว้คือกัน อันนี้ผมก็มีพยางคือกันในนี้ก็ได้ เห็นล้นบ่หลายแต่ว่าน้ำยันกันแล้ว นะครับผม สองงานนี่คือเป็นเสมอกันไหมครับพี่น้องมันก็ ลดลั่นกันก็บ่หลายนะครับผมมันก็น้ำมันก็บ่แห้ง เวลาน้ำมาได้หลายเพิ่นก็ล้นออกไปเลยให้เพิ่นล้น ออกไปเลยครับผมบ่เป็นหยัง เพิ่นลดลงไปเวลานี่เพิ่นก็ ยกระดับไว้ก็คือพอดีให้น้ำ เอ่อ ให้น้ำเพิ่นเต็มกันหน้าพอดีไหมครับพี่น้องให้เป็นน้ำทั่วกันหน้าพอดีเขายกระดับไว้ครับผมจะไหลกว่านั้นก็ให้หล่นออก นะครับ นี่แปลงนี้งานนี้เป็นงานสุดท้ายครับพี่น้องงานเนื้อหมูเลย งานสุดท้ายหมูครับผมนี่งาน อันนี้ก็เฮ็ดล้นออกไว้คือกันครับพี่น้อง ซึ่งเจ้าของเก่าเพิ่นเฮ็ดท่อไว้เด้ครับพี่น้องมันไหลว่าท่านออกท่อ ก็เลยให้เพิ่นล้นออกจากแบบนี้ครับพี่น้องเฮ็ดทางน้ำล้นออกไว้แต่เก่าท่อมันอยู่นี่ นะครับท่ออยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดท่อไว้มันไหลว่าท่านดอกผมก็เลยเฮ็ดเป็นทางระบายน้ำไว้นี่ให้เพิ่นล้นออกไปแบบนี้ ว่าข้างบนมันไหลมาแห้งนี่ครับพี่น้องเป็นท่อใหญ่ของลุงเพิ่นอยู่พุ่น อยู่พุ่นข้างบนพุ่น มาก็ให้ล้นล้นออกแบบนี้นะครับ <laughs> มันระบายบ่ทันเฮ็ดทางน้ำล้นไว้นี่ เฮ็ดนี่ไว้ ระบายบ่ทันเพิ่นก็เลยไปล้นออกนั่นน้ำบ่เป็นหยังครับพี่น้องบ่ขาดนะครับผมถือว่าโอเคอยู่ นะครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศมืดค่ำนะครับพี่น้องผมบ้านนี้ ค่อยค่ำลงแรงแล้วบ้านนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเตรียมตัวกลับบ้านนะครับพี่น้องค่ำแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เดี๋ยวจังพอกันใหม่คลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปซ้ำนี้ครับผมขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ